สวัสดีครับผมช่างนิวจากอู่DO.D.D.GARAGE นะครับวันนี้ ผมจะพามาเปลี่ยนเซ็นเซอร์หางหนูรถ Ford Fiesta คันนี้กัน คือรถมีอาการ ขับไปประมาณสัก100 กว่าโลหรือ200 โลอ่ะ แอร์เริ่มไม่เย็นลมเริ่มไม่ออกแอร์เย็นแต่ลมเริ่มไม่ออกนะครับ ก็คือโดยปกติแล้ว ตัวแผ่นฝาปิดอ่ะมันจะอยู่ปิดแนวนี้ แต่เนี้ยผมถอดมาแล้วเดี๋ยว ผมไปทำท่าใส่ให้ดูก่อนว่ามันอยู่ยังไง มันจะอยู่แบบนี้นะครับ มันจะมีพุกอยู่ตัวหนึ่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เราดึงซ้ายดึงขวาแล้วก็ดึงออกมาพอเราดึงเสร็จให้เราค่อยๆเอามือดึงตรงเนี้ย ออกนะครับแล้วมันก็จะหลุดพอมันหลุดปั๊บมันก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้เวลาเราถอดอ่ะให้เราถอดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วมันจะมี เซ็นเซอร์ หางหนูตัวนี้ที่เราเห็นกันอยู่ แล้วก็มีน็อตนี่นะครับที่ต้องถอด อันนี้หมุนออกได้เลยใช้มือหมุนเป็นพุกพลาสติกอันนี้จะใช้เบอร์10ขันออกนะครับแล้วอันนี้จะใช้เป็นพวกไขควงแฉกหรือไขควงปุ้มก็ได้ ขันออก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าน็อตจะเยอะกว่าเราต้องถอดฝาครอบกรองแอร์ออกด้วย น็อตก็จะมีตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มถอดกันเลยครับ เราก็จะไปถอดน็อตอย่างที่ผมบอกไว้นะครับก็จะมีน็อตนี่ ที่ยึดตู้แล้วก็น็อตกรองอากาศน็อตกรองอากาศแอร์นะครับน็อตกรองอากาศแอร์จะมี4ตัวนะ พอหมดน็อต4ตัวแล้วเราดึงออกได้เลยนะครับ เวลาดึงกรองแอร์เราให้ดึงแผ่นล่างก่อนนะ นี่คือจะเป็นหน้าตากรองแอร์ เวลาใส่อ่ะอันเนี้ยจะอยู่แผ่นด้านบนนะครับ อันนี้จะอยู่แผ่นด้านล่าง ให้สังเกตจากติ่งหรือเดือยมันตรงนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปถอดน็อตที่ยึดตู้นะครับ ถ้าไขควงปุ้มไขไม่ออกนะครับให้เราใช้กอกแก่กับตัว ต่อหัวแฉกแบบนี้นะครับไข ตัวด้านในจะไขยากนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจำกัด พอหลุดเสร็จแล้วให้เราง้างตัวนี้ลงหน่อยนึงนะครับแล้วก็ดึงตู้ ให้มันพ้นจากล็อก แล้วเราก็ไปถอดฝั่งนู้นฝั่งซ้ายกันนะครับ กดหยุดก่อนก็ได้ ฝั่งซ้ายด้านนี้น็อตจะน้อยกว่านะครับจะมีแค่3ตัวอย่างที่ผมบอกไปก็จะมีน็อตหัวแฉก2ตัว แล้วก็มีน็อตเบอร์10ตัวนี้ เวลาปลดกิ๊บให้เรากดนะครับแล้วก็ดึงออก ส่วนอันนี้ให้ใช้ค่อยๆใช้ไขควงแบน งานตัวเซ็นเซอร์ ก็จะได้เซ็นเซอร์แบบนี้นะครับออกมา แล้วเราก็มาง้างตู้ฝั่งนี้ ง้างเสร็จให้ปลดกิ๊บด้านนี้ด้วยนะครับ แล้วค่อยๆโยกตู้ลงไงทีนี้ตู้มันก็จะหลบขยับลงมาแล้วครับ แต่ว่าเราต้องไปโยกฝั่งนู้นด้วยนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นมันล้างกันอยู่ จุดสายฝั่งนี้แหละ พอเราขยับตู้ได้แล้วนะครับก็คือให้เราง้างลง ให้ใช้ไขควงแบนหรือว่าเหล็กงัดยางก็ได้ครับถ้ามี ให้เราค่อยๆแทงเข้าไปครับ ให้ระวังตู้ด้วยนะครับตอน แทง พวกนี้เข้าไป เราก็บิด ให้ตู้มันง้างอย่างที่เห็นนะครับ เสร็จแล้วให้เราดึงสายตรงนี้ออก เวลาเราง้างได้เสร็จนะครับเราจะใช้ครีมไฟแหลมยาวๆแบบนี้เข้าไปหนีบ ถ้าไม่มีอ่ะเปลี่ยนยากมากครับ ขอไฟฉายนะครับอันนี้ก็คือเราพอเราถอดออกมาครับจะได้หน้าตาเซ็นเซอร์ ก็คือด้านนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่เอาไว้ ตรวจจับอุณหภูมิตู้แอร์ ส่วนอันนี้จะเป็นขาไว้ล็อกกับตัวแผงตู้ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันใหม่กันนะครับอันนี้เพิ่งเบิกศูนย์มา อันนี้ของใหม่นะครับ ไม่มีร่องรอยในการใส่นะ เวลาเราใส่ก็คือให้ใส่กลับเข้าตำแหน่ง ใกล้เคียงตำแหน่งเดิมเขามากที่สุดนะครับ เวลาคีบใส่ผมจะคีบแบบนี้เนาะ เพราะว่าแผงตู้มันจะเป็นแผงแบนราบๆแบบนี้เวลาเราเสียบมันจะเสียบเข้าในแนวนี้ ถ้าเราเสียบในแนวนี้มันจะเสียบไม่ได้ ให้เราเสียบแนวตั้งอย่างเดียว เวลาใส่ก็ค่อยๆใส่ดันเข้าไปนะครับ เนี่ยถ้าเราไม่หนีบตัว หัวเซ็นเซอร์มันไว้แน่นๆอ่ะเวลาเราใส่ไปมันก็จะหลุด อันนี้ก็คือผมก็เสียบเซ็นเซอร์เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตำแหน่งเขาอีกทีหนึ่ง โอ้ ตำแหน่งตู้โอเคครับแล้วก็ เดี๋ยวต้องดัดหัวเซ็นเซอร์ให้มัน สนิทตู้กว่านี้อีกหน่อยนึง เดี๋ยวผมให้ดูเซ็นเซอร์นะ ว่ามันอยู่แนวไหน อย่างนี้กด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ตำแหน่งนั้นแต่ว่าเราต้องดัดหัวให้มันชิดตู้เข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องถ่าย เห็นหัวไหมครับหัวมันจะเข้าไปสนิทกับตู้ อาจจะมองยากนิดนึงนะ เห็นไหมครับดำๆ โอเคพอเราใส่ได้ตรงตำแหน่งเดิม เราก็มาประกอบกลับนะครับ แล้วเราก็ก่อนที่เราจะดันตู้กลับให้เราใส่ สายไฟกลับเข้าไปก่อนนะครับเซนเซอร์ ดันให้เข้าล็อกก่อนนะครับแล้วค่อยไขแน่น ใส่น็อตครับ เบอร์ 10เก็บปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก เท่านี้ก็เป็น อันเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ ตัวแผง ปิดข้างๆคันเลื่อนเกียร์กัน เวลาเราใส่ชิ้นนี้ครับ เราต้องใส่จากด้านนี้ก่อนนะครับ ดูให้ รูกิ๊บมันตรงกัน3รู เห็นไหมครับว่ามันจะเข้าไม่ได้เราต้องใช้ไขควงแบนงัดช่วย หน่อยนึง เราก็ค่อยกดให้มันเข้ารูปนะครับ แล้วเราก็มาใส่กิ๊บ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วหนึ่งข้างครับ เสร็จไปฝั่งนู้นเลย ทีนี้เรามาใส่ ฝั่งขวากันต่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะแถมล้างตู้ให้ด้วยนะ ไหนๆก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพตู้ก่อน ขอไปใช้หน่อย อันนี้คือสภาพตู้ก่อนที่ผมจะล้างนะครับ ก็ถือว่าไม่สกปรกมากนะ เดี๋ยวผมไปล้างก่อน แล้วผมจะมาให้ดูอีกทีนึงว่าล้างเสร็จมันจะเอี่ยมขนาดไหน อันนี้ก็คือเป็นที่ผมล้างออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูสภาพตู้ข้างใน ก็คือเอี่ยมไปเลยนะ ไม่มีคราบสกปรกแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวไปใส่กรองแอร์แล้วก็ เช็คกันอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นคราบสกปรกนะครับ ที่ผมล้างออกมา แต่บางส่วนมันก็ไหลลงรูระบายของน้ำแอร์นะครับ อันนี้เราจะใส่ตู้แอร์นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันต้องใส่ ทางติ่งอ่ะจะเป็นชิ้นแรก เวลาใส่ก็ดันเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เราใช้มือหนึ่งดันขึ้นแบบนี้ แล้วก็กรองแอร์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ด้านหนาจะอยู่ด้านบนนะครับ โอเคพอเราใส่เสร็จปั๊บเราก็มาใส่แผ่นปิด ถ้าเราใส่ปิดไม่ได้นะครับก็แสดงว่ามันยังไม่ลงล็อกนะครับ ไอ้กรองแอร์ ลองขอโทษทีนะครับด้านเล็กจะอยู่ด้านบนนะ ด้านใหญ่อยู่ด้านล่าง ใส่แผ่นปิดใส่น็อต ขอไขควงปุ้มหน่อยครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จครับแล้วเราก็มาใส่ตัวแผ่นปิด ด้านข้างอีกทีหนึ่ง แผ่นปิดก็ยังใส่ก็ใส่เหมือนข้างซ้ายเมื่อกี้ครับ ใส่จากมุมด้านนี้ก่อนเหมือนกัน โอ้โหงั้นไปไหนแล้ว จากด้านนี้เหมือนกันนะครับ ค่อยๆไล่ แต่ส่วนด้านในอะครับเราต้อง บีบกดหัวเขาก่อนนะครับ กดหัวเพื่อจะลอดใต้ท่อ แล้วเราถึงจะใส่กิ๊บซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง
กล้องมัว
น่าจะโดนน้ำ หลังจากที่เรา ใส่กิ๊บ ไปแล้วนะครับก็คือให้มาดูตรงนี้ด้วยนะว่ามัน เข้ามุมไหมถ้ามันเข้ามุมได้ปกติก็คือเสร็จครับ ยังไงก็ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับร่อง เช็คความเรียบร้อย ก็คือเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม